วันนี้ได้อะไรมาอวดเพื่อนๆครับ นี่เสือหลวงพ่อปานนะครับ เสือหลวงพ่อปาน วันนี้ไปถึงวัดหลวงพ่อปานเลยครับ หลวงพ่อปาน วัดมงคลโคธาวาสนะครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดบางเหี้ยนะครับ คนละปานนะครับ คนละปานอีก หลวงพ่อปานอีก รูปหนึ่งก็วัดบางนมโคนะครับ นั่นอยุธยา อันนี้จะวัดบางเหี้ยนะครับ ที่สมุทรปราการอำเภอบางบ่อนะครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆไปถึงที่เลยครับ นี่ครับได้เสือมา ตัวหนึ่ง แต่ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับ แต่เรานับถือก็อยู่ที่ใจของเรานะครับ บูชามาสวยมากเลยครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเดินทาง ไปวัดบางเหี้ยนะครับ ขออภัยนะครับ ไม่ใช่พูดไม่สุภาพนะครับ เขาเรียกอย่างนั้นจริงๆ เพราะวัดนี้ในอดีตมีตัวเงินตัวทองเยอะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนชื่อแล้วครับ เปลี่ยนชื่อเป็นเรียกว่าวัดมงคลโคธาวาสนะครับผม ไปครับเพื่อนๆเดินทางไปด้วยกันครับ เป็นครั้งแรกครับที่ไปวัดท่านนะครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี อย่างเป็นทางการนะครับ และก็เพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังนั่งเรือข้ามฟากไปฝั่งโน้นครับ การเดินทางของผมวันนี้ ผมนั่งรถเมล์สาย แปดสอง จากบางปะแก้วนะครับ มาสุดสายที่พระประแดง ท่าน้ำพระประแดงครับ แล้วก็ข้ามเรือไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ถามคนมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆ ไม่เคย ไม่เคยไปวัดหลวงพ่อปานนะครับ พอถึงฝั่งโน้นก็จะมีรถสองแถว รถท่าน้ำสำโรงครับ ผมก็นั่งไปลงสำโรงนะครับ เพื่อนๆ ต่อด้วยรถสองแถวไปลงสำโรง แล้วก็มีรถตู้ไปถึงหน้าวัดครับแต่ไม่ได้เข้าไปในวัดนะครับ ไปเสียค่ามอเตอร์ไซค์อีก สิบห้า บาทนะครับ เพื่อนๆ นี่คือการเดินทางวันนี้ครับ ถามคนไปเรื่อยๆนะครับ คือผมเป็นครั้งแรกครับที่ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาวัดหลวงพ่อครับ ถือว่าวันนี้คุ้มค่าครับ วัดหลวงพ่อปาน หรือหลวงปู่ปานก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ในที่สุดผมก็มาถึงจนได้ครับเพื่อนๆนั่งมอเตอร์ไซค์ต่อมาสิบห้าบาทครับถึงวัดเลย วัดมงคลโคธาวาสอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วัดหลวงพ่อปาน สำหรับประวัติหลวงพ่อปานนะครับเป็นชาวบางบ่อท่านเกิดที่คลองนางหงนะครับตำบลบางเหี้ยนะครับ หรือตำบลคลองด่านในปัจจุบันนะครับ ก็จังหวัดสมุทรปราการเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบแปดนะครับ ตาเป็นคนจีนชื่อเขียวยายเป็นคนไทยชื่อปิ่นนะครับ บิดามีเชื้อจีนชื่อปลื้มมารดาเป็นคนไทย เป็นลูกสาวคนโตของยายปิ่นชื่อตาลนะครับ อาชีพทำป่าจากครอบครัวของท่านอยู่ที่หมู่บ้านโคกเศรษฐี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาห้าคนนะครับเพื่อนๆท่านเป็นบุตรคนที่สาม คนที่หนึ่งชื่อนายเทพนะครับคนที่สองชื่อนายทัศน์คนที่สามชื่อนายปานก็เป็นหลวงพ่อปานนี่แหละครับ คนที่สี่ชื่อนายจันทร์คนที่ห้าชื่อนางแจ่ม ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ตราพระราชบัญญัตินามสกุลขึ้นใช้ ลูกหลานของหลวงพ่อปาน ได้ใช้ชื่อของบรรพบุรุษมาตั้งเป็นนามสกุลว่าหนูเทพนะครับ เมื่อตอนเป็นเด็กบิดามารดาได้นำไปฝากไว้กับท่านเจ้าคุณ ศรีสากยมุนีเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้งนะครับ เพื่อให้เรียนหนังสือไทยต่อมาไม่นาน เจ้าคุณได้ให้บรรพชาเป็นสามเณรต่อมาท่านได้สึกจากสามเณรมาช่วยพ่อแม่ประกอบอาชีพ ทำจากนะครับคือต้นจากนั่นแหละครับ แล้วก็ตัดฟืนไปขายเป็นอาชีพประจำนะครับ ท่านเป็นผู้มีนิสัยอดทนหนักเอาเบาสู้ทำให้พ่อแม่เบาใจมากนะครับ เมื่ออายุครบบวชจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุอยู่ที่วัด อรุณราชวรารามนั่นเองนะครับ โดยมีท่านเจ้าคุณศรีสากยมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานรวม ถึงไสยศาสตร์ท่านได้รับการถ่ายทอดจากคณาจารย์หลายองค์จนเชี่ยวชาญนะครับ ภายหลังได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดบางเหี้ยนะครับ ปัจจุบันเรียกว่าวัดมงคลโคธาวาสนะครับโดยมีพระที่เป็นสหาย สนิทตามมาด้วยองค์หนึ่งชื่อหลวงพ่อเรือน หลังออกพรรษาท่านและพระเรียนเริ่มออกธุดงค์ไปสถานที่ต่างๆนะครับ หลวงพ่อปานและหลวงพ่อเรียนได้ดั้นด้นไปจนถึงวัดอ่างศิลา อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี และได้ฝากตัวเป็นสานุศิษย์ของหลวงพ่อแตงเจ้าอาวาสวัดอ่างศิลานะครับเพื่อนๆนี่ครับวัตถุมงคลของท่านนะครับเพื่อนๆก็ชมไปด้วยนะครับ ผมก็จะเล่าประวัติ ท่านให้ฟังคร่าวๆนะครับ สวยๆนะครับ แต่ที่เด่นๆดังๆก็น่าจะเป็น เสือนะครับ นี่เพื่อนๆ ราคาก็แล้วแต่รุ่นนะ หลวงพ่อปานท่านก็ได้ศึกษาด้านวิปัสสนาธุระไสยเวทมนต์ต่างๆจนเชี่ยวชาญและสร้างชื่อเสียงให้หลวงพ่อปานเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะ เขี้ยวเสือโคร่งนะครับเพื่อนๆซึ่งแกะเป็นรูปเสือนั่ง เมื่อมีความเชี่ยวชาญแล้วจึงได้อำลาพระอาจารย์หลวงพ่อแตงมาพำนักอยู่ที่วัดบ้านเกิดตนเอง พร้อมด้วยอาจารย์เรือนเพื่อนสหายณวัดบางเหี้ยนะครับปัจจุบันก็คือวัดมงคลโคธาวาสและดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส โดยมีหลวงพ่อเรือนเป็นรองเจ้าอาวาสซึ่งทั้งสองรูปได้ ปกครองพระลูกวัด ทางด้านการศึกษาและ ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดมาตลอดนะครับเพื่อนๆ วัตถุมงคลท่านสวยมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นเสือนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับ หลวงพ่อวงก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อวง หลวงพ่อวงที่ผมเคยไปถ่ายให้ดูครับ หลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับทุกวันนี้หลวงพ่อสมชายก็สืบทอดนะครับ สำหรับวิชา นี่ครับสวยมากเลย จริงๆแล้วอยากได้หลายอย่างอยู่ สวยๆทั้งนั้นแต่วันนี้ <laughs> งบประมาณน้อยไปหน่อยครับอยากได้เลยอะไปอะมันสวยครับ สวยๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเหรียญอยากได้เหรียญมากเลยเดี๋ยวจะกลับไปใหม่อยู่เพื่อนๆวันไหนจะไปใหม่อยู่วันนี้มันไปแบบทุลักทุเลเราไม่รู้เส้นทางเราก็เดินไปแบบเสี่ยงๆอ่ะ ผมไม่รู้เลยว่าไปยังไงไปถามคนแถวนั้นครับ นี่ครับสวยมากเลย นี่เพื่อนๆราคาก็โอเคอยู่นะไม่สูง สูงเป็นบางรุ่นเหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่แบบ จับต้องไม่ได้นะนี่ สวยสวยน่าเก็บมากอะ มีเลดด้วยนะเพื่อนๆเห็นเขาสร้างกันใหม่สร้างมาใหม่เลด ไม่รู้ต้องจองหรือเปล่าเห็นเห็นก็ขึ้นป้ายไว้อยู่ นี่ครับเขาก็จะ บอกชื่อรุ่นไว้นี่มี ธงด้วย แต่ผมชอบเสือ เสือเขาทำสวยมาก นี่เป็นรูปหล่อท่านก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวจะเล่าต่อนะครับสำหรับประวัติ ของหลวงพ่อปานนะครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ประตูน้ำที่กั้นแม่น้ำบางเหี้ยหรือประตูน้ำชลหารวิจิตรในปัจจุบันนะครับได้เกิดรั่วไม่สามารถปิดกั้นน้ำให้อยู่ได้ ไม่ว่าช่างจะซ่อมอย่างไรจนกระทั่งข้าราชการในท้องถิ่นได้นำความขึ้นกราบทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับให้ทรงทราบเพื่อขอพึ่งพระบารมีพระองค์ท่าน ระหว่างที่ประทับอยู่ที่ประตูน้ำบางเหี้ยเป็นเวลาสามวันนั้นพระองค์ได้รับสั่งให้นิมนต์หลวงพ่อปานเข้าเฝ้าเพื่อไต่ถามเรื่องต่างๆโดยขณะที่หลวงพ่อปานเดินทางเข้าเฝ้านั้นได้ให้เด็กชายป๊อตถือพานใส่เขี้ยวเสือที่แกะเป็นรูปเสือไปด้วย ซึ่งสมัยนั้นแกะจากเขี้ยวเสือจริงๆเมื่อไปถึงที่ประทับหลวงพ่อได้เรียกเอาพานใส่เขี้ยวเสือจากเด็กชายป๊อตที่ถืออยู่นะครับ แต่พบว่าไม่มีเขี้ยวเสืออยู่ในพานแล้ว โดยเด็กชายป๊อตบอกว่า เสือกระโดดลงน้ำระหว่างทางจนหมดแล้ว หลังจากหลวงพ่อปานทราบจึงได้ ให้นำเอาดินเหนียวมาปั้นเป็นรูปหมูและเสียบไม้แกว่งล่อเสือขึ้นมาจากน้ำต่อหน้าพระพักตร์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งประทับทอดพระเนตรอยู่ตลอด จนถึงกับตรัสกับหลวงพ่อปานว่า พอแล้วหลวงตา สำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนั้น ได้จัดทำด้วยช่างแกะถึงหกคน จึงมีรูปร่างไม่เหมือนกันมีทั้งอ้าปากหุบปากโดยช่างทั้งหมดจะเอา แมวมาเป็นต้นแบบในการแกะนะครับ หลวงพ่อปานก็เป็นพระภิกษุที่ปฏิบัติธรรมวินัยเคร่งครัดนะครับเพื่อนๆ กิจของสงฆ์หลวงพ่อปฏิบัติเป็นประจำทุกวัน อีกประการหนึ่งคือนำพระสงฆ์ออกบิณฑบาตทุกๆเช้า นอกจากเจ็บป่วยไป ไม่ได้แล้วท่านปฏิบัติเป็นประจำทุกวันนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือนำพระสงฆ์สวดมนต์เช้าเย็นที่หอสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน และสวดมนต์เป็นคัมภีร์หรือผูกเป็นเล่มๆเป็นวันๆไปนะครับ กระทั่งสวดปฏิโมกข์ เหตุดังนี้ในสมัยนั้นพระลูกวัดของท่านจึงสวดมนต์เก่งมากนะครับ ด้านสาธารณประโยชน์หลวงพ่อเป็นผู้นำในการสร้างถนนจากคลองด่านไปบางเพลียงนะครับ ถนนจากวัดมงคลโคธาวาสไปวัดสว่างอารมณ์นะครับ ถนนจากวัดมงคลโคธาวาสจรดคลองนางหง ถนนแต่ละสายปัจจุบันได้พัฒนาเป็นถนนถาวรและใช้สัญจรไปมาจนทุกวันนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับวัตถุมงคลของท่านก็เยอะอยู่นะครับเป็นทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า แต่รุ่นเก่าจริงๆก็คงจะหายากอะเพื่อนๆ อยู่ที่ใจของเราอะครับ นี่ครับเป็นตะกรุดก็มี เยอะครับ ทำออกมาตอนนี้เยอะมาก แต่ก็สวย เพื่อนๆมานี่อดใจไม่ได้แน่นอน <laughs> โดยเฉพาะเสือนะครับ สวยมาก แล้วก็เป็นเหรียญ เหรียญก็สวยด้านความศักดิ์สิทธิ์อภินิหารของหลวงพ่อนั้นเป็นที่เลื่องลือกันทั่วไปนะครับ เป็นพระอาจารย์ที่มีญาณแก่กล้า ชื่อเสียงโด่งดังในรัชกาลที่ห้านะครับ เครื่องรางของขลังของท่านเป็นที่เลื่อมใสศรัทธามาก และสืบเสาะหากันจนทุกวันนี้ครับ ท่านคล่ำเคร่งทางวิปัสสนามากและธุดงค์อยู่เสมอ ด้วยคุณความดีและคุณธรรมอันสูงส่งของหลวงพ่อที่ได้ประกอบขึ้นไว้แต่ครั้งท่านยังมีชีวิตอยู่ ราษฎรในตำบลใกล้เคียงกระทั่งต่างอำเภอและต่างจังหวัดพากันเคารพนับถือ และระลึกถึงหลวงพ่ออย่างไม่เสื่อมคลายนะครับเพื่อนๆ นี่รูปท่านก็สวย รูปนี้ร้อยเดียวครับเพื่อนๆ สวยมากเอาไปเข้ากรอบสวยๆ นี่รูปนี้จะเป็นเหมือนรูปเก่าเลยเพื่อนๆ สองร้อยครับ อยากได้รูปนี้มากนี่ครับ ถ้าไปเข้ากรอบไม่สวยเลยเนี่ย คือเขาจะทำมาจากรูปเก่านั่นแหละครับ ใครชอบเป็นสีก็มี แต่ผมชอบชอบรูปนี้ครับ ที่เป็นเหมือนเก่าๆครับ ถ้าเอาไปเข้ากรอบนี่สวยเลยนี่ครับ มีตาประทับของวัดด้วยนี่ นี่แผ่นนี้สองร้อยครับเพื่อนๆ สวยงามครับนี่เพื่อนๆ เสือตัวใหญ่ก็มี เสือตัวใหญ่ๆ นี่ก็รูปเหมือนท่านนะครับ สวยๆ นี่ครับเพื่อนๆที่ผมบอกสร้อยข้อมือนี่ครับ สวยมากเลย แต่วันนี้มาไม่เห็นอยู่ในตู้นะครับ หรือว่าเขาเพิ่งสร้างหรือว่าผมมองไม่ชัด ไม่แน่ใจ แต่สวยนะ เป็นเลสข้อมือครับ เลดหลวงพ่อปานนะครับ นี่ครับภายในบริเวณวัดนะครับเพื่อนๆก็เป็นรูปเสือ รูปเสือยืนอยู่ครับ ก่อนที่หลวงพ่อปานจะมรณภาพนั้นประชาชนที่มีความเคารพบูชาหลวงพ่อได้พร้อมใจกันหล่อรูปท่านขึ้นมาองค์หนึ่งขนาดเท่าองค์จริงนะครับ เพื่อไว้เป็นที่เคารพบูชาเพราะหลวงพ่อไม่ค่อยได้อยู่วัดท่านมักจะเดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆเป็นประจำนะครับ จะได้กราบรูปหล่อท่านแทนนะครับแต่เมื่อหล่อรูปแล้วท่านก็ไม่ค่อยจะเข้าวัดท่านมักจะปลีกตัวไปจำวัดที่ พระปฐมเป็นประจำนะครับการที่ท่านไม่อยากเข้าวัดของท่านนั้นอาจเป็นเพราะท่านรู้ล่วงหน้าว่าถึงคราวจะหมดอายุไขแล้ว ท่านจึงต้องการความสงบในการพิจารณาธรรมนะครับ แต่ท่านก็ไม่ได้บอกกับใครๆเมื่อญาติโยมอ้อนวอนมากๆเข้าท่านก็บ่ายเบี่ยงไปว่าเข้าไปไม่ได้ ไอ้ดำมันอยู่ขืนเข้าไปไอ้ดำมันจะเอาตาย คำว่าไอ้ดำหมายถึงรูปหล่อของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนี้รูปหล่อของท่านก็ยังประดิษฐานอยู่ที่วัดมงคลโคธาวาสนะครับวัดคลองด่านหรือวัดบางเหี้ยนะครับคืออยู่ที่กุฏิของหลวงพ่อซึ่งได้จัดสร้างขึ้นใหม่นะครับและ ปรากฏความศักดิ์สิทธิ์มากมาย น้ำมนต์ที่หน้ารูปหล่อของท่านก็มีคนนำไปดื่ม และทองคำเปลวที่รูปหล่อก็มีคนนำไปปิดที่หน้าผากเพื่อรักษาโรคได้ผลมาแล้วมากมายนะครับ นี่ครับวันนี้ผมจะพาเข้า ลอดโบสถ์ครับ พาท่านลอดโบสถ์ไปด้วยกันนะครับ ด้านสมณศักดิ์หลวงพ่อปานได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูพิพัฒน์นิโรธกิจ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเพื่อนๆสิงหาคมพศก็ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับเวลา สี่ทุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ พระราชทานเพลิงศพเมื่อวันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายนพศก็ สองพันสี่ร้อย ห้าสิบสี่ นะครับเพื่อนๆนี่คือ เกร็ดประวัติหลวงพ่อปานนะครับ ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆชมบริเวณวัดครับนี่ตรงที่ผมลอดไปเมื่อกี้ เป็นโบสถ์เสือ ให้ลอดนะครับ ลอดสะเดาะเคราะห์ให้โชค ให้มีโชคลาภครับ สิ่งไม่ดีจะได้ออกไป มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ